สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล ในหมู่บ้านกัน ในคู่นี้ ไปครับ ครับตอนนี้เราวิ่งเซตแรกเสร็จแล้วนะครับ สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ก็จบที่เวลา หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงสามนาทีสิบวินาทีนะครับ ที่เพจเฉลี่ยประมาณ หกศูนย์ศูนย์ นะครับ เมื่อกี้ก็ลองครึ่งแรก เดี๋ยวเราไปวิ่งต่อครึ่งที่สองกันเอาละครับ เซตที่สองเรามีสมาชิกมาวิ่งด้วย พี่เชานะครับ พี่เชา พี่เชาพี่ใหญ่ <laughs> แล้วก็น้องทีนะครับ ส่วนคนที่บอกว่าจะมา น้องเอ็กซ์ครับ ทีน้องเอ็กซ์ไปไหน
ไม่ตื่นครับ
ไม่ตื่น โอ้โห โทรไปไม่รับ นัดกันไว้ตีห้าครึ่งนะครับ จะมาวิ่งเซตสองด้วยกัน
เหมือนที่โค้ชทำอะครับ
<laughs> โค้ชเคยทำด้วย
ประจำ
<laughs> โอ้ตอนนี้ผู้นำคือทีมาฮอกนะครับ นำเราอยู่ที่เพจประมาณ ห้าสี่ศูนย์ ตามมาด้วยพี่เชาครับ <laughs> ข้ามสะพานลอยนะครับ เดี๋ยวไปเข้าไปวิ่งในหมู่บ้านกฤษดานคร โครงการสิบวิ่งผ่านมาแล้วประมาณ สี่จุดห้า กิโล
ตัวเองเพิ่งถอยลงไป
อะไรบนอะไรบนอะไรบนอะไร
เพิ่งถอยลงไปแล้วหาว่าคนอื่นนำ
ก็วิ่งตามมาอยู่ตลอดถามพี่เชาได้ใช่ไหมพี่
นำอยู่คนเดียว
เออ นั่นไง ใครเขาก็รู้กันหมด อันนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คนโอ้ยนำอยู่คนเดียว
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
เหลืออีก สามจุดห้า กิโลเมตร จะครบ สิบจุดห้า ในเซตที่สอง สมาชิกก็มาแล้ว สวัสดี เกิดอะไรขึ้น
ไม่เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ตื่น
เอออ๋อเขานึกว่าเกิดอะไรขึ้นที่หยุดใช่ไหม
อ๋อ ตายเลย ยังงงอยู่เลย
น้องเอ็กซ์สลบครับ นัดกันตีห้าครึ่ง ไปวิ่งต่อ เบาๆ ตอนนี้ครบ สิบจุดห้า กิโลเมตร ในเซตที่สองแล้ว รวมระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ครับวิ่งเล่นวันนี้นะครับ เมื่อกี้เราไปทดสอบวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ด้วยตัว Alphafly Next Percent สอง นะครับ ออกวิ่งตั้งแต่ตอนตีสี่ครึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งเป็น สอง เซตนะครับ เซตละ สิบจุดห้า กิโลเมตร นะครับ สอง เซตก็จะวิ่งที่ เพจประมาณ เซตแรกก็วิ่งประมาณเพจหกเลยครับ กดดูนาฬิกาแล้วเฉลี่ยที่เพจ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จริงๆวันนี้เนี่ยเราก็อยากลอง รีวิวรองเท้านะครับ ตัวนี้แหละ นี่ เราอยากรู้ว่า พอวิ่งยาวแล้วเนี่ยมันจะมีอาการอะไรไหมนะครับ อาการที่เราสงสัยก็คือหนึ่ง มันกัดหรือเปล่านี่ครับ อันนี้คือ จุดประสงค์ของการเทสตัวนี้เลยวันนี้นะครับ มันกัดอุ้งไหมนะครับ ตรงปลายเท้าหรือว่าตรงด้านตรงอื่นเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ มาลองดูที่เท้ากัน วันนี้เราใช้ตัวถุงเท้า Kiprun นะครับ จาก Decathlon นะครับ อันนี้ก็เป็นถุงเท้า กะว่าเลือกสีแบบตัดกับรองเท้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาลองดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรองเท้าถุงเท้าใหม่เลยนะครับ ยังไม่ ยังไม่ได้ซักเลย <laughs> เอามาลองดูกับคู่นี้นะครับ ก็ลองวิ่งไปแล้วครึ่งทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรแรกเนี่ย ตัว ความรู้สึกตรงอุ้งเท้าหรือว่าตรงอื่นๆเนี่ยก็ยังปกติดีอยู่นะครับอะไรยังรู้สึกว่ามีอะไรดันๆที่อุ้งเท้าอยู่แต่ยังไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าเสียดสีอะไรนะครับครึ่งทางแรก พอในช่วงเซตที่สองนะครับเซตที่สองช่วงสักประมาณกิโลเมตรที่ เก้าที่แปดที่เก้าเนี่ยเริ่มละเริ่มรู้สึกตรงอุ้งเท้าด้านซ้ายนะครับรู้สึกว่าแบบเอ๊ะ รู้สึกมันดันๆเยอะกว่าด้านด้านขวานี่ไม่เป็นอะไรนะครับด้านซ้ายดันแล้วก็มีรู้สึก เสียดสีหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วเรามาถอดถุงเท้าดูว่า จะมีอาการอะไรหรือเปล่า โทษนะครับ นี่คือ ตรงที่รู้สึกนะครับ เห็นว่าจะมี แดงๆนะ เนี่ยแดงๆนิดๆนะครับ นี่ครับเท้าซ้ายนะครับที่รู้สึกเลย นะแล้วนี่ก็ตามอาการเลยนี่ก็จะมีแดงๆนี่ตรงนี้เลยเนี่ย แต่ยังไม่พองนะครับอันนี้ยังไม่พองแค่รู้สึกเสียดสี เดี๋ยวมาดูที่ ด้านขวา ชึบ อ่าด้านขวา ด้านขวาไม่ไม่เท่าไหร่ไม่มีอะไร ครับด้านขวาไม่เท่าไหร่ ก็เป็นแค่ด้านซ้ายตรงที่เรารู้สึกตอนเราวิ่งนั่นแหละ นี่ตัวถุงเท้าที่เราใช้นะครับคลิปรัน สีแบบเจ็บมาก ก็สรุปเลยนะครับตอนนี้ เรื่องของการเสียดสีการกัด ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับเท้าผมเนี่ย ผมใส่คู่นี้ไซส์ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด เจ พี ตัวเนี้ยเผื่อไซส์จากตัวเดิม Alpha หนึ่งเนี่ยไปครึ่งไซส์นะครับ โดยรวมก็คือตัวหน้าเท้าตัวอะไรเนี่ยก็ไม่รู้สึกเสียดสีแล้วมากก็จะมีแค่จุดเดิมที่เป็นจุดที่เสียดสีปกติของผมนะก็คือ นิ้วเท้าเท้าด้านขวาระหว่างนิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้นะครับมันจะเสียดสีกันอันนี้คือเป็นเป็นเกือบทุกคู่เลยมันเสียดสีจนด้านแล้วนะครับก็จะมีอาการตรงนี้ปกติแต่ตรงที่ ยังยังเป็นเป็นอยู่นะของรุ่นนี้ก็คือตัวอุ้งเท้านี่แหละ การดันอุ้งอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่อันนี้ก็วิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลในเพจที่ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะครับก็ประมาณเพจหก ประมาณนี้ก็ก็ยังมีอาการ ดันอุ้งหรือกัดอยู่นะครับเชื่อว่าถ้าเกินระยะนี้ไปก็เรียบร้อยน่าจะมีเสียดสีเพราะนั้นอาจจะต้องมีการแปะพลาสเตอร์กันไว้นะครับสำหรับคนที่ใส่แล้วมีอาการแบบผมนะครับอันนี้ก็เป็นการรีวิว ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครั้งแรกของ Alphafly Next Percent สอง นะครับ สำหรับในเรื่องของการกัดการเสียดสีตรงบริเวณอุ้งนะครับ ส่วนด้านอื่นของตัวนี้นะครับ เรื่องประสิทธิภาพเขาก็ นุ่มเด้งอยู่แล้วนะครับแต่ รุ่นนี้ใส่แล้วรู้สึก กระด้างหน่อยกระด้างเท้าตรงเวลาลงเท้าตรงนี้นะครับ ตรงช่วงเท้าตรงเนี้ย เวลาลงวิ่งปกติเนี่ยก็รู้สึกกระด้างตามสไตล์นะครับมันจะกระด้างกว่ารุ่นเดิมนิดนึงแต่มันก็แลกมาด้วยความ firm ความมั่นคงของตัวรองเท้าตัวนี้ หรือเราอาจจะไปใส่ตัวนั้นมาแล้วก็เลยไม่ชินนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ On Cloud นะครับผมก็ใส่แล้วชอบมากสบายเท้ามาก <laughs> อันนั้นก็เป็นวิ่ง easy วิ่งสบายๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบ แต่ตัวนี้เป็นตัว racing ก็อย่างที่บอกนะครับ มันก็ต้องการประสิทธิภาพของมันมันต้องเอ่อทำให้มันแข็งขึ้น firm ขึ้นเด้งขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่วัตถุประสงค์นะครับ โอเค จบแล้วนะครับกับตัวนี้รีวิววันนี้ แล้วพบกันใหม่กับวิ่งเล่นใน อี พี ถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิ่งเล่นของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยว วันนี้เรามีตัวนี้มาด้วย นี่ แว่นตา Life Pro นะครับ กันแดดได้ดีเลยตัวนี้ ตัวใหม่สวยงาม มีกรอบเลนส์ให้เปลี่ยนหลายสี เก้าร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าไม่แพงนะครับ เป็นสำหรับกลุ่มนักออกกำลังกาย ปั่นจักรยานหรือวิ่งที่อยากมีแว่นกันแดด กรองแสงกันลมได้นะครับ ใช้ได้ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย
ไอสิ่งที่บอกว่าให้ตัดออกไร้สาระอะเดี๋ยวตัดออกให้นะครับ ขอบคุณที่กดใช้กดแลช่องของเรา
กดไลค์กดแชร์
เออ ไม่ไหวจะเคลียร์ปวดขา
วิ่งเยอะ
ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ได้วิ่งมาแค่ห้าวันเองนะเนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย